นะครับบางคนก็ไปมาหลายวัดเราก็รอกันสักครู่นะครับ
เอาเงินมาไทยเอาเด้อ เอาเงินมาไทยเอา เงินบ่ได้ บ่พอพันบ่พันแต่กูลบทิ้ง
ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีวันมาฆบูชานะครับร่วมกันนะครับ มารวมกันนะครับ มื้อนี้วัดเกษมทรัพย์พุทธารามนะครับอาจจะมีพิธีนะครับ ปกติอาจจะเป็นเวียนเทียนนะครับแต่ปีนี้พิเศษกว่านิดนึงนะครับก็คือ ลด PM 2.5 นะครับโดยใช้นะครับ ต้นดอกดาวเรืองนะครับแทน เป็นแทนธูปเทียนนะครับ ในการเวียนต้นไม้นะครับใช้ต้นไม้นะครับ ในการ
ขยับเข้ามาเด้อเดี๋ยวจะได้
แทนนะครับ
นำกล่าวคำ ถวายดอกไม้ ในวันมาฆบูชา ท่านถือดอกไม้ขึ้นอยู่ใส่ดอกไม้แต่ละคน
เด็กๆอย่ามัวแต่คุยเตรียมตัวครับพระอาจารย์จะนำกล่าวคำถวายถือพานดอกไม้ขึ้นครับเด็กๆทุกคนเข้าประจำที่ครับ
หมู่ทั้งลางขึ้นมานั่งนี่นะลูกมาขึ้นมานั่งเก้าอี้เดี๋ยวถ่ายรูปสิได้งามๆคนหลายๆจะน้อยคนหน่อย ขึ้นมานั่งข้างบนเก้าอี้นี้ให้หมดนะถือดอกไม้ไว้
เอา น้องฟ้าทั้ง เสือนะมานั่งเก้าอี้กันมั้ยมันจะได้ดูเต็มๆเวลาถ่ายภาพออกมาจะได้ ดูขลังหน่อยมีคนมาร่วม กิจกรรมกันเยอะหน่อยนะครับนั่งเก้าอี้ครับนั่งเก้าอี้ให้เต็มเก้าอี้ยังว่างอีกเยอะนะครับ ส่วนพานสวดเสริมก็ยังว่างอีกหลายพานนะครับแต่ว่าต้นไม้นั้นเหลือประมาณ 3-4 ต้นเท่านั้นเองนะครับอาจจะ ท่านที่มาทีหลังอาจจะไม่เพียงพอนะครับเหลือประมาณ 4-5 ต้น แต่พานสวดเสริมพานสวดเสริมยังเหลืออีกหลายพานนะครับ เอานั่งใกล้ๆกันให้มันเต็มๆก่อนนะครับนั่งให้มันเต็มก่อนนะครับแถวกันมา
ดอกไม้
นี่ก็ จะใช้นะครับใช้ต้นดอกดาวเรืองนะครับแทน ธูปเทียนนะครับเพื่อลดค่า PM 2.5 นะครับช่วย นะครับลดภาวะโลกร้อนนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมีสวด สืบชะตาเสริมบารมีด้วยนะครับช่วงจากที่ทำการ ถวาย พุทธบูชารอบอุโบสถแล้วโดยการเวียน
เก้าอี้หรือว่าพื้นนะครับด้านหลังขยับมาด้านหน้าได้นะครับนั่งให้มันดู
ก็จะเวียน ใช้ดอกดาวเรืองแทน การเวียนเทียนนะครับ
เต็มพื้นที่นะครับ
ก็จะนะครับตอนนี้อยู่ในพิธีเลยนะครับ
เราหลีกให้
เด็กๆก็จะมาวัดกันเยอะนะครับวัดเกษมทรัพย์นะครับ
กระถางสองกระถางนะด้านหลังอาจจะไม่พอนะครับ นั่งด้านหน้าดูให้เต็มก่อนนะครับ ได้เลย เชิญที่เก้าอี้ด้านในนะครับ
บอดี้ท้ายผู้เดียว หนึ่งสองสามอย่ายิ้มแห้งยิ้มเบาๆยิ้มแบบ ยิ้มแบบคนสวยอ่ะ อย่ายิ้มแห้ง เออได้ได้ได้เอาจบ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสะพานบุญฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อันนี้อ่ะตั้งใจ
จากนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจนะให้เป็น
เอา
สมาธิให้เป็นบุญเป็นกุศลต่อไปจะได้นำกล่าวคำถวาย ดอกไม้ นะในวัน มาฆบูชา การเวียนเทียนนะก็คือการแสดงออกถึงการเคารพบูชานะต่อ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าแล้วก็พระสังฆเจ้า นะเรียกว่าอามิสบูชาคือบูชาด้วยสิ่งของ ตามธรรมเนียมของเราสิ่งของก็เป็นดอกไม้เครื่องหอมธูปเทียนเหล่านี้เป็นต้น นะวันนี้ก็พาบูชาด้วยต้นดอกไม้นะดอกดาวเรือง อธิษฐานเวียนทักษิณนะเวียนทักษิณาก็คือ เวียนรอบนะเวียนขวารอบพุทธสถาน นะเพื่อ น้อมรำลึกนึกถึงนะคุณของพระศาสนา แล้วก็บูชาด้วยการสวดมนต์นะด้วยการทำสมาธิถือกับการเป็นปฏิบัติบูชา แล้วก็บูชาด้วย เครื่องหอมนะวันนี้เป็นดอกไม้ที่สามารถ นำมาปลูกได้ แล้วก็ อยู่ได้นาน นะฉะนั้นวันนี้พา บูชาด้วยดอกไม้นะทางการก็มีการรณรงค์เหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ มีฝุ่นควัน เยอะ นะก็รณรงค์ให้มีการ เวียนเทียนด้วยต้นดอกไม้นะปีนี้ก็เลยถือโอกาสนะบูชา ดอกไม้นะเป็นพุทธบูชาในเทศกาลวันมาฆบูชา ในปีนี้ นะต่อไปให้ทุกคนได้ประนมมือขึ้นและกล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยกพานดอกไม้ขึ้นนะพานดอกไม้ พานดอกไม้เวียนเทียน พานดอกไม้เวียนเทียนนะยกขึ้นนะแล้วตั้งใจกล่าวคำถวายดอกไม้วันมาฆบูชา ว่าตาม อัจฉายัง มาฆปุณณมี สัมปตา
สัมปทา
มาฆนักขเตนะ
มาฆนัตถเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถะตถาคโต
ยัตถะตถาคโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จตุรังคิเก
จตุรังคิเก
สาวกสันนิปาเต
สาวกสันนิปาเต
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทปาติโมกขัง
อุทิสสิ ตถาหิ อัฏฐาเตระสานิ ภิกขุสตานิ สัพเพสังเยวะ ขีณาสวานัง สัพเพเต เอหิภิกขุกา สัพพีปิเต อะนามันติตาวะ ภะคะวะโต สันติกัง อาคตา เวรุวเน กะลันทกะ
เอ้ยยิ้มสวยๆสวยๆแบบนี้นะ
นิวาเป มา ฆปุณ วิยัง วัฏ
ลบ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 
มานะ กัจฉายายะ ต สมินจะ สันนิปาเต ภควา วิสุทธุตตมุ โปสถัง อะทาสิ โอวาทปาติโมกขัง อุทธิสิ อะยัง อัมหากังภควโต เอโกเยวะ
ของเรา
สาวกสันนิปาโต
ว่าใส่กล้องเลยทุจ้า
อะโหสิ
ทุจ้า
จาตุดันทิโก
ทุจ้าก่อน
อัฏฐเตระสานิ ภิกขุสตานิ สัพเพสังเยวะ สีขีนาสวานัง มะยัมธานิ อิมัง มาคะปุณณเม นักขัตตะสมะยัง
นักขัตตะสมยัง
ตักกาละสะทิสัง
ตักการะสัตติสัง
สัมปตา
สัมปตา
สุจิระปรินิพุตัมปิ
สุจิระปรินิพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อนุสรมานา
อนุสรมานา
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
ตัสสะภควโต
ตัสสะภควโต
สังคิภูเต
สังคิภูเต
เจติเย
เจติเย
อิเมหิ
อิเมหิ
ปุพพาทิสการเรหิ
ปุพพาทิสการเรหิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
ตานิจะ
ตานิจะ
อัฏฐเตระสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภควา
ภควา
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สุจิระปรินิพุโตปิ
สุจิระปรินิพุโต
คุเนหิ
คุเนหิ
ทรมาโน
ทรมาโน
อิเมสการเร
อิเมสการเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอโอกาส
ขอโอกาส
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก
พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก
แม้เสด็จดับขันธ์ไปนานแล้ว
แม้เสด็จดับขันธ์
แต่ยังปรากฏอยู่ ด้วยพระคุณทั้งหลาย จงทรงรับสักการะเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เดี๋ยวไปเวียนเทียนทีนี้นะเดี๋ยวเดินออกไปเวียนเทียนรอบอุโบสถหนึ่งรอบแล้วก็ไปถวายบูชาที่หน้าอุโบสถนะเจริญพร เดี๋ยวถ่ายรูปรวมด้านหน้าก่อนแล้วกันนะรวมกับพระกับโยมด้วยนะตรงหน้าพระประธานนะเจริญพรมาถ่ายรูปหมู่รวมถือดอกไม้ด้วย
เรียนเชิญผู้ชายในแถวแรกนะครับหน้าพระประธานองค์ใหญ่เนี่ยตรงที่ตีกำลังเดินนั่นแหละครับเอาจัดแถวกันตรงนั้นพอไหม พอไหมพื้นที่น่าจะไม่พอนะเพราะว่าติดโต๊ะ จะไปถ่ายเป็นแถวข้างนอกก็ได้มั้ง ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็น่าจะเป็นข้างนอกนะไฟสว่างสว่างก็ได้อยู่ หลายๆแถวหน่อยหลายๆแถวเรียนเชิญครับผู้ชายไปนั่งคุกเข่า ฟิล์มผู้ชายไปนั่งคุกเข่าหน้าพระคุณเจ้าก็ผู้ชายนั่งคุกเข่านะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าชิดๆเลยนะครับ เรียงๆกัน ผู้หญิง นั่งทับส้นลงก็ได้ผู้ชายนั่งคุกเข่าขึ้น นะครับผู้หญิงนั่งทับส้นนะครับ พื้นที่ เรียงกันครับเรียงกันไป คนโตๆก็รีบเข้ามาข้างในก่อนนะครับคนตัวเล็กอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวตัวเล็กเข้าข้างในข้างหน้าบังหมดนะครับ หมดกันไหมหมดกันไหม เรียงเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับ ชิดๆไป
แถวหน้าพับเพียบ ข้างๆ พร้อมยกพานขึ้น ยกพาน
หลับหน้าอกแล้วไม่ต้องยกบังหน้าเจ้าของด้วย
หน้าอกสวยๆ
เดี๋ยวเรารอเวียนของเรารอบต่างหากรอเจ๊
ตั้งแถวกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับหลังแถวไปทางห้องน้ำเลยนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะเดินนำนะครับ ตั้งแถว แถวเรียงหนึ่งเรียงสองก็ได้ครับเรียงสองเรียงสองเดินตามกันไป
เดี๋ยวรอไอ้เกมก่อน
แถวเรียงสองเลยก็ได้นะครับ ด้านหลังก็หลบพระคุณเจ้านะครับหลบท่านพระครูเดินนำคณะสงฆ์นะครับ ตั้งแถวเรียงสองเลยครับหลังแถวถึงห้องน้ำเลยก็ได้ครับ แถวเรียงสองเลยครับแถวเรียงสองเลย
ถอยลงไปอีกนะ ปูเข้า เราใจเป็นถอยลงไปอีกย่างไปเป็นปู นี่เดินเรียงสองนี่ เรียงสองนะสองแถวนะ สวย
ใช่ตอนจืดไฟเลยนะจริงๆไม่เห็นเลย
นี่เลยครับ
ใช่ตอนจืดไฟเนี่ย
เส้นลอยวะได้เยอะกัน
ก็หนาเข้าเขากับว่า
พร้อมนะครับ พร้อมครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารสิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิน
โยหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตัง
จตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสาร
ติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันติติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตา
โพวินโย
หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิดังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ
ปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสาร
ติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
คาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติทังจตาริปุริสายุคา
นิอัตตา
ปุริสาภุคาราเอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชา
จรณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัท
ธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวา
คาโต
ภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
ปัจจตัง
เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ทิทัง
จตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสา
ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
ติสวา
คาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติทัง
จตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
แย่งไว้แย่งไฟไว้เจ้า
เรียงไว้เป็นแนวเป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ สักสามแถว
โอเคครับ
แล้วก็เข้าไปด้านในที่เดิมนะครับ เสริมต่อครับ
เรียบร้อยครับ สวยครับ เจแพทมือบางนาเจแพทเอาไหม โอเค3 4เรียบร้อยครับ ขอลูกให้ลูกให้บ้าวะ3 4ครับผม
ขอน้ำแน่
3 4สวยมากเลยครับ
ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับผม
ก็บ่หนักแน่
3 4
ชาติหน้าก็ฮักอ้ายแน่เด้อ
แม่ โอเคครับ สวยมากครับ
ปิงลี่ถ่ายรูปให้แม่นะ
แม่มาจับดอกไม้เลยครับ
ตัวเรียนโรงเรียนไหนลูก
ผมครับ
นับหนึ่งมันบ่ อาจารย์นะกูว่าไปเรียนดอกว่าอาจารย์
หนึ่งสองสามครับโอ้แม่เฒ่าก็สวยครับหนึ่ง
วางไหนก่อน
แม่เฒ่าหรือผู้สาว
นี่วางไหนก่อนว่ากัน
เอาเบญจคานะลูกหลา
ได้ครับ คือดอกไม้ได้ครับ
แม่เอากระถางเข้ามา
ครับพิธีนะครับเวียนเทียนด้วยต้น ดอกดาวเรืองนะครับ แทนนะครับแทนธูปเทียนนะครับ เพื่อลด PM 2.5 นะครับผมณวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพิธีต่อไปก็คือพิธีนะครับ สวดสืบชะตาเสริมบารมีนะครับ นะครับ ท่านที่อยากมาร่วมนะครับ ก็ยังสามารถมาร่วมได้นะครับ ที่วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เรียนเชิญนะครับ ยังมาทันนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเริ่มนะครับ
โอ้ยจริงนี่ไหมน่าสิไทย
เข้าป่ะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ไอโฟนนี่ก็สุดยอดแล้วเขาสิจะรู้ว่าผู้ใดไทยไง
เดี๋ยวแอดมินขอจบไลฟ์สดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว
ไปนี่นะ
รอติดตามอีก
ว่าแม่น
ชมอีกไลฟ์สดอีก EP หนึ่งนะครับผม
เขาสิได้รู้ว่า
นะครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ